สวัสดีครับ คลิปนี้คลิปเด็ดครับผม เอ๊ะเดี๋ยว <laughs> คลิปเด็ดครับอาจารย์อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์เมื่อกี้ร้องอย่างกับเสียงเยี่ยวใส่สังกะสีเลยจริงว่ะอาจารย์เมื่อกี้
สู้ทนคนเลี้ยงช้างไม่ได้ครับ
คนเด็กช้างอะคนเด็กช้างนี่ร้องแบบไหน
ของผม ของผมแค่เยี่ยวใส่สังกะสีนะ
แต่คนเด็กช้าง
เหมือนหมาขี้ใส่สังกะสีเลย
คือว่าไง ว่าไงแม่นุ้ย
เพราะว่าเขาคอมเมนต์บอสโจไง
ฮะ แล้วแม่ว่าไง
ก็คือบอสโจเหมือนหมาเยี่ยวใส่สังกะสี
เออ
ผมอยากรู้ว่ามันเอาหูข้างไหนฟังแล้วมันรู้จักเปรียบเทียบได้ไงว่าหมาเยี่ยวใส่สังกะสีเป็นแบบไหน
เออเออ
โคตรเท่เลย
เออ
คนที่เปรียบเทียบมันเก่งนะ
เออ
แสดงว่า ผัวนอกสมรสเนี่ย มันจะคิดเหมือนเสียงแบบเอ่อแล้วหมาเอาขาขึ้นข้างหนึ่งอย่างนี้ แล้วก็เยี่ยวใส่สังกะสี
เพราะเขาเสียงระดับเอ่อระดับเทพอยู่แล้ว เสียงระฆังระฆังเพชรอยู่แล้วใครจะพูดไงก็ช่าง
ไม่ก็ก็เสียงเสียงก็ดีอยู่ แต่ว่า
เสียงดีอยู่แต่
มันเหมือนหมาเยี่ยวใส่สังกะสีไง
เออ
เขาฟังยังไงอ่ะ ผมอยากรู้แค่นี้แหละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผัวนอกสม
ผมไม่อยากรู้หรอกครับว่าเขาเขาเขาจะเปรียบเทียบยังไง
เออ
แต่เขาฟังยังไง
เออ
ผม
เออ
เขาฟังแบบไหนนะ
อยากเห็นผมอยากเห็นตัวจริงๆ
อะไรนะ
ผมอยากเห็นตัวจริง ๆ คนคอมเมนต์ครับผม
เหรอ
อยากรู้ว่าเวลา
ใช่
เออ
เวลาเขาฟังเขาจะฟังแบบไหนว่าหมาเยี่ยวใส่สังกะสีกับเวลาบอสร้องเนี่ย
เออ
เขาทำไมช่างเปรียบเทียบกันได้
เออ
เอ้ยแสดงว่าเขาเก่งมากเลย จินตนาการเขาน่าจะสูงมากผมคิดว่า
เออ
แบบว่าเขาเขาจะนึกถึงเสียงหมาก่อนแล้วหมาหมามันเห่าใช่ไหม
โอ้คือคือเถอะล่ะ
อ่าฮะ
คือคือเถอะ
ผัวนอกสมรสก็คือ
เลิศ
ก็ผัวนอกก็คือหมาแบบ
เอออาจารย์เมื่อกี้
แบบว่าหมาปวดเยี่ยวไง
เออ
ผัวนอกสมรสก็คือมันตะเบงเสียง สมรสก็คือเสียงเยี่ยวใส่สังกะสี
เออ
สมรส อันนี้เสียงเสียงหมาเยี่ยวใส่สังกะสี
เออเออโอเค
ครับ
เป็นไง แล้ววันนี้เตรียมตัว
ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่
เหรอ
ผมไม่ได้ทำอะไรวันนี้ผมมานอนเล่นเฉยๆวันนี้นะ
มามาพักผ่อนสมองนะ
ครับพักผ่อนสมองครับ
อ่า
ก็มีรายชื่อถ่ายแค่สามคน ผมก็นอนเฉยๆ ถ้ามีแบบว่าคนเลี้ยงช้างอย่างเงี้ยแม็กกี้อย่างเงี้ยเป็นพระเอก
อ่า
MV ก็ไปแต่งหน้าแล้วครับ
มันก็มันก็น่ามันก็น่าน่าแต่งเตรียมตัวแต่งหน้าแต่งตัวแล้วนะ
ก็แต่งหน้าแต่งตัวแล้ว อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
เออ เออ
แต่ว่าถ้าว่าอ่ามีรายชื่อสามคน พวกผมไม่เกี่ยวอย่างนี้พวกผมก็ น้ำก็ไม่รู้ว่าจะอาบหรือไม่อาบก็นอนเลย
สบายใจ
สบายใจ
อ่าอันนี้คนเลี้ยงช้างเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็ เรามันหมอลำเพชรบึงกุยเนาะ
เพชรบึงกุยหมายความว่าหมายหมอลำเพชรบึงกุยหมายความว่า
ก็ไม่ค่อยได้อาบน้ำไง
อ๋อเพชรบึงกุยแล้วเพชรบึงกุยตัวจริงนี่ใครครับผมปุ๊กลุก ก็อยู่ข้างๆนี่นะเดี๋ยวดูผมสัมภาษณ์เดี๋ยวปุ๊กลุกมันเป็นข่าวจริงหรือเปล่าปุ๊กลุก
มาเว้าพื้นหัวหน้าเด้อ
ฮะเหรอ
มาเว้าพื้นหัวหน้า
เหรอเออฮะ
หัวหน้าอยู่ใกล้ๆอย่ามาพูด
อ่าเนี่ยอ่าแม็กกี้
เดี๋ยวหักค่าตัว
อ่า เดี๋ยวหักค่าตัวนะหัวหน้าอยู่ใกล้ๆอ่าติ๊บดีด้วยนะ
ไม่เป็นไรเรามีทิปอยู่ เรามีทิปอยู่
หักค่าตีพร้อม
นะ
ฮะ
หักค่าตีพร้อม
หักคาทิป ไม่เป็นไรเรามี YouTube
หักค่า YouTube พร้อม
เออหักค่า YouTube พร้อมอาจารย์เมื่อกี้
YouTube ไม่เป็นไร
เออ
เรายังมีพ่อกับแม่ให้ขอตังค์อยู่
พ่อกับแม่เธอพร้อม
ว้าย
เออเออ
กะทิฮักเอาสุอันเอารถไว้
เออ นี่เขาเจ้าของหัวหน้าวงไม่ว่าเขาไม่ได้นะ
อ๋อครับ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 
ไม่บอกอาบงอาบน้ำไม่ได้ ถึงความเป็นจริงเขาไม่ได้อาบเราก็ไปพูดงั้นไม่ได้ เออ
โอ้ดีดีดี
เออมาแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวหมดแล้วจะกินอะไรเปล่าเดี๋ยวผมจะเลี้ยงน้ำ
อ๋อกำลังว่าจะ
เอาน้ำอะไรบอกมา
หาน้ำกินอยู่
เอาน้ำอะไรเป๊ปซี่น้ำเปล่าน้ำอะไร
ก็น้ำเป๊ปซี่ก็ได้ครับ
เป๊ปเป๊ปซี่เอาตังค์มา
ว่าจะซื้อน้ำแข็ง
เดี๋ยวไปซื้อให้
ว่าจะเลี้ยงพอนะ
เลี้ยงเลี้ยงอะเดี๋ยวไปเดี๋ยวคนละขวดเป๊ปซี่
ว่าจะเลี้ยงเอาตังค์มาพอนะโอ้
เออคนละขวดนะเป๊ปซี่นะเป๊ปซี่พร้อมน้ำแข็งเปล่า
เอาน้ำเขียวได้ไหม
ได้
เรียกหนูด้วยไหมนี่
ได้
โอเคขอบคุณ
สายใยครับ
เลี้ยงด้วยแต่ว่าเอาเงินมา
ขออนุญาตเบิกตังค์หกสิบบาท
ต้องเบิกกับหัวหน้าครับเพราะว่าเขาเอาเป็น
นี่ก็ลักร้อยไปไอ้ร้อยหนึ่ง
อ่า
ร้อยไปร้อยหนึ่งไปเลี้ยงอัน อันแดนเซอร์ไอ้เลี้ยงคอนวอยดนตรีผู้ละอันมันสิไปร้อยเลี้ยงน้ำสิบัดนี้
แมน
มีดอกเด้สิบอกให้
ไม่ไม่บ่อยอย่าง
ดอกไม้เด้
ไม่เป็นไร
ดอกร้อยเท่าเด้บ่แม่นสิบเท่า
ได้ เอ๊ะแล้วเขาจะกินลงแล้วพูดแบบนี้ <laughs> คุย
เอาเพิ่นกินลงอยู่แล้ว แต่ว่าเจ้าน่ะกลืนน้ำลายลงคอบ่
คุย เอามา เอามา เอามาจ้ะ
มันบ่ได้อยู่นี่มันอยู่ในรถ
อ่าเดี๋ยวจัดการเนี่ยเอาของแจนะครับ อาจารย์เมื่อกี้รอขอแจหน่อยแจครับ อาจารย์เมื่อกี้รอประมาณห้านาทีนะครับผม
อย่างเสียดว่าได้
เอฟซีสองน้ำเขียว บุ๊กเอ่อเพชรเพชรเป็นกุยอ่าน้ำน้ำอะไรน้ำเขียวใช่ไหมโอเคได้ เปาอะไรป่ะเปาเปาอะไรป่ะเปาครับไปต่อ นี่ครับแฟนคลับ FC ครับผม อันนี้หลังเวทีครับผม หลังเวทีหลังเวที เนี่ยผู้กำกับเตรียมแล้วงานจะใกล้เริ่มครับ เดี๋ยวเริ่มผม อ่าอ่ามีคอนเทนต์ให้อีกทีนะครับผมเอ่อนี่ครับเขาเริ่มแล้ว นี่คือ ไอ้ราวราวราวรางนี่ราง เอ่อรางกล้อง คิดว่ารางกล้อง ใช้กล้องวิ่งราวบนราง นะครับนะครับครับ เริ่มนะครับครับ การต้องตีขึ้นไปแล้ว การนั่งตีขึ้นไปแล้ว
หนูเบื่อเขาเดินเดินผ่านนี่ไงหนูก็เลยปูสารทับไว้
นะ
ไอ้เดินอ้อมมาโน่นไอ้โน่น
เอาปูเสือกันไว้เลยนะ
การคนเดิน
แล้วเออดีเหมือนกันนะความคิดนะ
ไม่กินอะไรกินข้าวยังไง
เออ
อ้อมไปเลยอะ
เอาละคุณนายขอบคุณมากครับโอ้คุณนายใจดีเรียกกินตลอดเลย เอาเลยครับคุณนายครับขอบคุณมากครับ อันนี้เอ่อหัวใจของวีรบุรุษสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คุณนายคุณนายของพี่ยุทธของเรานะสวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยเอาเอาเอาเป๊ปซี่สองน้ำน้ำเขียวหนึ่งหกใส่แก้วเป๊ปซี่สองแล้วน้ำเขียวหนึ่งของอ่าอาจารย์แม็กกี้แล้วก็ แล้วก็เอ่อคนเลี้ยงช้างแล้วก็ หัวหน้า เอ่ออะไรปุกลุกปุกลุกมานี่ก่อนนี้หนักไงก็ต้องเดินตามแล้วเอ่อไปถือของให้เสร็จก่อนนะจ๊ะเอาไงจ๊ะ
ตอนนี้กำลังจะไปอ่าเตรียมของนะคะ
เอาเสียงหวานนะคะ
ที่จะถ่ายทำตอนเย็นนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พระแพนกล้องไว้ที่อื่นก่อน เดี๋ยวก่อนฮัลโหลครับแฟนคลับ FC ครับผม
อ่าปามด
ครับผม
ต้องต้องใส่ต้องใส่อะไร
ครับ
คุณแม่อยากแนะนำถ้า
อ่ะเขาเรียกใส่เอี้ยม
ครับ
ถ้าสมมุติว่ามันไม่อยู่ก็ต้องใส่เป็นเอี้ยมเลย
ครับแม่ ก็เดี๋ยวกลับบ้านจะไปเอามา
เออเอี้ยมแล้วก็ใส่เป็นเชือกสองเส้นเนี่ย
ครับ มันเป็นคอนเทนต์นะ
มาห้อยคอเลยจ้ะ
จ้ะ
เนี่ยเห็นไหมมันไม่อยู่
แต่ห้อยคอมันจะเหมือนกับอะไรหรือเปล่าแม่
ไม่ก็แล้วแต่จะคิดเอาอ่ะแต่ว่าดูตอนนี้
มันห้อยคอมันจะเหมือนอะไรวะ
ดูตอนนี้อ่ะ มันมันไม่น่าดูอ่ะเพราะว่าดูที่ตูดข้างล่าง
เนี่ยมัน เป็นคอนเทนต์แม่เดี๋ยวแม่จับกล้องถ่ายนี้ให้ผมหน่อยแม่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนกางเกงหน่อยแม่โอเคนะเออแม่แม่เอ้ยเดี๋ยวผมดึงเกงก่อนแม่แม่ถ่ายผมทำไมแล้วแม่ก็แม่ก็แม่ก็อะโอเค
ย่างไปได้
โอ
นะ
้
สี่ห้าเก้ากะ
ย
มันก็เป็นคอนเป็นคอนเทนต์นะนี่เนื้อเอามาแจก
ย่างอีก
เออ
หรือมากินนะ
เอามาทำสู่พี่สู่น้องกินนี่แหละครับ
กินเป็นกินเป็นปะ
เหรอ เป็นผมกินเขาอาศัยเสียน้องกินตลอดเหรอ
เหรอ เหรอ
เออ
โอ้ยเล็บตนเนาะเล็บตนดากเนาะ
แม่
ฮะ
แม่สวยนะแม่นะ
เออ ก็สวยทุกวันน่ะ
เออแม่สวยนะ
มาวันไหนก็คุณแม่สวยคุณแม่สวย
ก็แม่แม่แต่งตัวดีอะเนี่ยอะแฟนคลับ FC ผมไม่ได้ยอนะถ้าจะพูดเนี่ยมันต้องเป็นความจริงดูดูชุดคุณแม่เดย
นายเอกบ่รับเก่านะเจ้ากระไดเนาะ
เนี่ยเนี่ยอะเซนอนดูคุณแม่เดยเทนโอ้โหนางแบบอายอะดูเด
เขาเจ้าเรียกน้ำก็บอกรถ
เนี่ย แม่แกสามแก้วเลยบอกกินน้ำฟรีนะแม่ครับ
กินน้ำฟรีนะแม่
โอเคนะโอเคครับแม่ครับสวัสดีครับจบ
อันนี้มันก็เป็นคอนเทนต์เหมือนกัน
ครับผมแม่ครับ
เหมือนป๋ามดป๋าแมงว่านั่นแหละ
ครับผม
มดปลาเมีย
โอเคแล้วแม่ไหมแม่นะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ย่างจากแม่สุภาพไปนะ.